รีวิวเลย์ออกใหม่รสชีสพิซซ่าและรสซีฟู้ดชีสพิซซ่า ไอ้ยี่ห้อนี้ไม่เคยจะหยุดยั้งออกรสใหม่ทุกเดือน แล้วรสเก่าๆมันหายไปไหนแล้ววะรีวิวเลมาเยอะมากนะครับจนพี่ซันรู้แล้วว่าออกมาเนี่ยโละทิ้งออกมาเนี่ยโละทิ้งแล้วก็หาอะไรใหม่ๆเล่นต่อการตลาดคราวนี้มาพิซซ่า ร่วมกับพิซซ่าฮัทนะครับแล้วก็มีขายที่7เท่านั้นพิซซ่าอะไรอ่ะเป็นมันฝรั่งนะ เอารสชีสพิซซ่าก่อนละกันนะครับมาเดี๋ยวพี่ซันจะแกะให้ดูนะ เก็บไพ่ก่อนอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ก่อนกินต้องทำยังไงก่อนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ดูรีวิวพี่ซันต้องอ่านส่วนผสมก่อนนะครับมันฝรั่ง62น้ำมันรำข้าวเครื่องปรุงรสวัตถุปรุงแต่งก็ได้โมโนโซเดียมกลูตาเมตโซเดียม5รีโบไนคลีโอไทด์ ก็ same นะเหมือนกันกับพวกมันฝรั่งเดิมๆเก่าๆมาแต่ว่าอันนี้ปรุงรสเป็นกลิ่นชีสพิซซ่านะพิซซ่ามันก็เค็มจะแย่อยู่แล้วนะครับพี่ซันเคยรีวิวพิซซ่าถาดยักษ์นะใครยังไม่เคยดูเดี๋ยวพี่ซันจะวางลิงก์ไว้ด้านบนแล้วก็ด้านท้ายคลิปนะครับ อันนั้นมันเป็นพิซซ่าจริงๆนะครับพิซซ่าถาดใหญ่เลยนะตอนนี้ไม่รู้ว่ายังมีขายอยู่บอกไม่รู้นะ แต่ไอเนี่ย ก็อย่างที่บอกอ่ะ มันคือมันฝรั่ง ดมกลิ่นก่อน เฮ้ยแค่กลิ่นมันก็พอทำได้นะครับ แต่สีสันใช้ได้นะดูขาวๆ ไม่ต้องหมดถุงหรอกเอาแค่นี้พอนะครับ ให้ดู texture ก่อน เลือกชิ้นที่สมบูรณ์นะครับ รสชีสพิซซ่าเป็นแบบนี้ หน้าตามันเนี่ยใกล้เคียงกับ มันฝรั่งรสดั้งเดิมนะครับรส original แต่กลิ่นน่ะ ไปทางชีส มากกว่าพิซซ่านะครับ ส่วนรสชาติ กัดคำแรกเข้าไป มีกลิ่นเหมือนเครื่องเทศ ใครเคยทาน แครกเกอร์ยี่ห้อหนึ่งเมื่อก่อน มันชื่อเออร์นี่อร่อยมากแต่ว่า เจ๊งไปแล้วนะครับรวยเจ๊งไปแล้ว กลิ่นคล้ายๆไอ้แครกเกอร์นั่นกัดคำแรกพี่ซันนึกถึงแครกเกอร์อันนั้นเลยนะ รส ที่ลิ้นสัมผัสรสแรกคือรสหวาน ไม่ใช่รสเค็มนะครับกลิ่นดี รสชาติดีนะรสหวานนำ เค็มน้อยนะครับ ค่อนข้างเซอร์ไพรส์พี่ซันนิดนึงสำหรับรสชีสพิซซ่า สำหรับผู้ชมที่เข้ามาดู คลิปรีวิวคลิปนี้เป็นคลิปแรก คลิปรีวิวของพี่ซันเนี่ยจะไม่โฆษณาสินค้าก็คือซื้อเองจ่ายเงินเองนะครับไม่รับสปอนเซอร์จากไอ้ สินค้าผลิตภัณฑ์ที่พี่ซันเอามารีวิวนะฮะ เพื่อจะได้จวกมันได้หนักๆแล้วพี่ซันเป็นคนชอบกินมันฝรั่ง
Oh, okay.
บอกเลยว่ารสชีสพิซซ่าเนี่ยผ่าน นะ กิน8รสชาติ 8.5 รสสัมผัส 7 เหมือนมันฝรั่งทั่วไป รสนำของมันคือรสหวาน ต้องรีบกิน ก็ใช้ทำใส่รสต่อไปเอาไว้คอแห้งในบัดดล อันนี้ no แอลกอฮอล์นะคุณผู้ชม แฟน channel จากญี่ปุ่นส่งมาให้พี่ซันนะครับขอบคุณมากนะ คราวนี้รสซีฟู้ดชีสพิซซ่า พี่ซัน เดาก่อนชิมนะว่ามันน่าจะเค็มกว่าไอตัวชีสพิซซ่าปกติ แต่ตัวชีสพิซซ่าเนี่ยพูดอีกทีว่าเซอร์ไพรส์นะครับ ไม่เค็มเลย ออกหวานนะ เปิดซองนี่กลิ่นหึ่งเลยว่ะ ไอตัวเนี้ยกลิ่นก็ไม่เหมือนพิซซ่าอีกแหละ กลิ่นมันไปเหมือนข้าวเกรียบกุ้ง เรามาดู texture สีสันกันนะครับ เป็นงี้ รสซีฟู้ดชีสพิซซ่านะครับ จะมีความเข้มกว่ารสชีสพิซซ่านิดหนึ่งนะครับ เค็มแน่กูว่า เฮ้ยก็มีรสหวานเหมือนกันนะครับ เฮ้ย มันยังไงวะ ตอนแรกพี่ซันรู้สึกว่ามันจะหวานน้อยกว่า กัดคำแรกนะพอกินไปกินไปมันหวานลึก ไอ้นั่นน่ะรู้สึกถึงรสหวานได้เร็วกว่า รสชีสพิซซ่านะรู้สึกถึงรสหวานได้เร็วกว่าแต่รสซีฟู้ดชีสพิซซ่าเนี่ย หวานลึกกว่าคือความหวานนะอยู่ในปากนานกว่าหลังจากที่กัดไปแล้วนะครับแต่ทั้งสองรสน่ะ รสหวานนำทั้งคู่เลย ไม่เค็มอย่างที่คิดนะครับเซอร์ไพรส์พี่มาก เลรสซีฟู้ดชีสพิซซ่านะครับ กลิ่น ให้ 7.5 กลิ่นเด็ดกว่าไอ้ตัวนี้ นิดนึงนะฮะ แต่รสชาติด้อยกว่า นิสันให้ 8รสสัมผัสก็ 7 ธรรมดาทั่วไปเหมือนมันฝรั่งนะฮะ ใส่อะไรไหมกูกินวะ มันบอกว่ามันใส่ไรโบนิวคลีโอไทด์ก็คือผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตพี่ซันไม่อ่านซ้ำเพราะว่ารู้ว่ามันเป็นส่วนผสมที่เหมือนกันทุกถุงนะครับเว้นแต่พวกมันฝรั่งที่เป็น original นะมันจะไม่มีไดโซเดียม นั่นน่ะ แต่มันไม่เค็มไง ค่อนข้างแปลกใจ แต่พูดก็พูดเถอะนะ พี่ซันไม่นึกถึงพิซซ่าเลย รสชาติของมันอ่ะไม่ทำให้พี่ซันนึกถึงพิซซ่าเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพิซซ่าหน้าไหนก็ตาม กลิ่นเหมือนชีสแต่รสชาติก็ไม่ใช่เพราะมันคือมันฝรั่งนะ ถ้าย้อนกลับไปตอนเด็กๆอ่ะ พี่ซันติดใจมากเพราะกินมันฝรั่งมาทุกยี่ห้อบนโลกนี้นะครับ สำหรับซีซั่นนี้นะไอเลสองรสเนี้ยพี่ซันชอบมากกว่ารุ่นเก่าๆเดือนก่อนๆนะครับ พี่ซันให้ผ่านกว่า รสเก่าๆที่ผ่านมานะแล้วคุณผู้ชมคิดว่า รสไหนที่คุณผู้ชมชอบนะครับก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะ จากใจคอมันฝรั่งเหมือนกันนะครับ เอาละคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนในเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็พบกันใหม่กับคลิปหน้ารีวิวอันตรายนะครับกับพี่ salvia the Magician นะรีวิวขนม ขนมออกใหม่นะครับน้ำอัดลมอันตรายนะครับขนมขบเคี้ยว snack นะครับแล้วก็พวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะของที่เป็นของตามกระแสแล้วก็พวกของแปลกๆใหม่ๆสินค้าจากญี่ปุ่นนะครับก็จะมีแฟนคลับนะชื่อคุณมิ้นนะครับส่งมาให้แล้วก็จะรีวิวเรื่อยๆถ้าเกิดว่าตัวไหนเนี่ยหายากนะครับหรือว่าเป็นสินค้าที่อยู่ในกระแสพี่สันก็จะ วางลิงก์ สั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับไอตัว2ตัวนี้ไม่ต้องนะ ก็ไปซื้อได้จากร้านสะดวกซื้อถ้าใครอยากลองนะแต่ว่าถ้าไม่อยากลองก็อย่าไปซื้อมันนะครับแพง ถุงละ30 บาทเมื่อสมัยก่อนน่ะถุงละ5 บาทเองนะถุงเท่านี้รู้อายุกันหมดเลยเนี่ยคราวนี้ นะติดตามคลิปย้อนหลังได้นะครับ สำหรับผู้ชมที่ดูใน YouTube พี่ซันวางลิงก์รวบรวมไว้ให้แล้วนะครับแล้วก็อย่างที่บอกถ้าชอบสินค้าตัวไหนก็จะมีลิงก์สั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนะตรงคำอธิบายประกอบคลิกเดียวถึงสินค้าจาก Lazada และ Shopee ที่พี่ซันการันตีแล้วว่าเป็นร้านที่ส่งดีส่งเร็วแล้วก็คะแนนรีวิวดีนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า Until next time.